สำหรับคลิปวันนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาแชร์เป็นสูตรโกโก้เย็นนะคะ โกโก้เย็นสูตร สิบหก ออนซ์และ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาแชร์เป็นสูตรโกโก้เย็นนะคะ โกโก้เย็นสูตร สิบหก ออนซ์และ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ วันนี้ค่ะหน่อยก็เลยจะมานะคะรีวิวเป็นตัวนมผสมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนสูตรนะคะ เป็นนมผสมใช้นมผสม ซี พี บี แอนด์ เอฟ กันค่ะ เพราะว่าปกติแล้วค่ะ เราก็จะต้องมาผสมแยกกันเนาะ โดยที่เราใช้นมข้นหวาน สอง กระป๋อง นมข้นจืด หนึ่ง กระป๋อง หรือว่ามะลิ สอง กิโล อโรมา หนึ่ง ขวดนะคะ แบบนั้นเนาะ มันก็จะทำให้เราอะค่ะ ต้องไปผสมแยกนะคะ หรือว่าผสมทิ้งไว้ในขวดค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเลยก็คือนมเสียค่ะ ความเย็นไม่ถึงนะคะ ดูแลรักษาไม่ได้นะคะ หรือว่าสูตรแบบมะลิอโรมาเขาเป็นสูตรใหญ่เกินไปค่ะ มันไม่เหมาะสำหรับแบบสูตรเล็กๆที่เราทำกินอยู่กับบ้านนะคะ หรือว่าสูตรกระป๋องค่ะ มันก็จะเก็บได้ไม่นานแบบนั้นนะคะ เราก็เลยมีตัวนี้ค่ะมาให้ใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนมผสมค่ะ ซี พี บี แอนด์ เอฟ นะคะ ซึ่งเป็นนมที่เรียกว่าให้ความเข้มข้นนะคะ ให้ความมันความนัวความหวานค่ะ อยู่ระดับแบบ standard เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ช่วยทำให้เครื่องดื่มของเราอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาก็จะทำให้แบบเครื่องดื่มค่ะ มีการชูรสชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างเช่นกาแฟนะคะ เขาก็จะชูรสชาติกาแฟค่ะ body ของกาแฟก็จะแบบอบอวลอยู่ในปากเยอะแยะมากมายแบบนั้นเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะสำหรับร้านค้าก็ได้ หรือว่าคนอยู่กับบ้านก็ได้นะคะ ทำง่ายๆ แล้วก็ทำแบบเอ่อไม่ต้องมาผสมแยกให้ยุ่งยากวุ่นวายแบบนั้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ทีนี้ค่ะโกโก้นะคะ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ หน่อยก็จะใช้น้ำร้อนนะคะ อยู่ที่ สาม ออนซ์ค่ะ ตวงเลย อ่า น้ำร้อน สาม ออนซ์ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้นะคะ หนึ่งช้อนพูนๆค่ะ ประมาณสัก สิบสอง กรัม หนึ่งช้อนอะไรคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ปึ๊บ ใครชอบเข้มๆก็ชงแบบเข้มข้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราชงขายเราก็ประมาณสัก สิบสอง กรัมนะคะ จะได้ไม่เปลืองต้นทุนด้วยนะ แล้วก็เข้มข้นหวานมันนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะใส่นมผสมนะคะ อยู่ที่ สาม ออนซ์ค่ะ สาม ออนซ์ค่ะ ก็คือตัวนี้ อ่า สองแก้วเต็มนะคะ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า โอเคค่ะ สาม ออนซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คนเลยคนเลยให้เข้ากันเลยนะคะ คนคนคนค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ ขอน้ำแข็งหน่อย ส่วนนี้ก็เป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ แล้วเราก็มา top ด้วยนมสดกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเหลือฟองนมอยู่ค่ะ โปะฟองนมทั่วไปได้เลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาทำสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ หน่อยก็จะดึงน้ำร้อนมา สี่ ออนซ์ค่ะ น้ำร้อน สี่ ออนซ์ค่ะ แล้วก็ผงโกโก้ สอง ช้อนนะคะ ตัวนี้แบบไม่ต้องอัดพูนมากก็ได้ค่ะ เอาแบบพอประมาณนะคะ นี่เลย คนละลายง่ายมาก ตามด้วยนมผสม สี่ ออนซ์ค่ะ ปึ๊บ อ่า สามออนซ์ แล้วก็อีกหนึ่งออนซ์ค่ะ ทำง่ายมาก แล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่น้ำแข็งกันนะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วก็แก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ